สำคัญเลยนะคะก็คือเส้นมะละกอนะคะ อันนี้ที่มีสีส้มๆก็คือใส่แครอทลงไปด้วยนะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะมีพริก กระเทียม แล้วก็ ถั่วฝักยาวนะคะ หน่อไม้ หน่อไม้เราจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็จะเป็น มะนาวนะคะ มะนาว มะเขือเทศ แล้วก็ มะเขือเปราะนะคะ แล้วจะมีมะกอกด้วยนะคะ เราใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่ชอบนะคะ แล้วก็จะมีส่วน ผสมนะคะ ก็คือน้ำตาลปี๊บ แล้วก็ผงนัวนะคะ อันนี้นะจะเป็นน้ำมะขามเปียก แล้วก็ผักชีฝรั่ง แล้วก็จะเป็นเขาเรียกว่าน้ำกระเทียมดองนะคะ ก็จะมี ปลาร้า น้ำปลา แล้วก็กะปินะคะ อ่ะ เราจะมาตำกันเลยค่ะ คือพริกกับกระเทียมใส่ลงไปหมดเลยนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะชอบเผ็ด ไหมอะไรเงี้ย แล้วแต่เราเลยค่ะ แล้วก็จะใส่ถั่วฝักยาวนะคะ นี่นะคะ ถั่ว ถั่วฝักยาวใส่ลงไปหมดเลยค่ะ ตำๆนะคะ ไม่ต้องให้แหลกมากก็ได้ค่ะ พอบุบ ก็จะเป็นนี่นะคะ ลูกมะกอกนะคะ เดี๋ยวเรา ใส่ นี่นะคะ แล้วก็เอาใส่เลยนะคะ นี่นะ ใส่ลงไปเลยค่ะ โอเค แล้วต่อไปก็ใส่มะนี่นะคะ มะเขือเปราะ แล้วก็ใส่ลงไปเลย อันนี้ก็ ตำให้กัน ต่อไปเราจะใส่มะเขือเทศนะคะ นี่นะคะ มะเขือเทศนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ สองลูกนะคะ บุบๆพอนะคะ ต่อไปก็ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่นะ ใครชอบหวานก็ใส่ลงไปตามที่ตัวเองชอบนะคะ โอเค ต่อไปก็ น้ำกระเทียมดองนะคะ ทุกคน น้ำกระเทียมดองใส่ลงไปเลย มะขามเปียกนะคะ สองช้อนโต๊ะ นี่นะ ผงนัวนะคะ ผงนัวใส่ลงไปเพื่อความนัว แล้วก็เราจะใส่มะนาวนะคะ มะนาว บีบลงไปเลยค่ะ สองซีก อีกหนึ่งซีกนะคะ ไปก็ใส่กะปินิดนึงนะคะ เติมรสชาตินิดนึง แล้วก็ เขย่าก่อนนะคะ <laughs> ปลาร้าปลาร้า ต่อไปเราจะใส่น้ำปลาร้า อีกนิดนึง พอแล้ว ตัวเด็ดของเราก็คือน้ำปลาร้านี่แหละค่ะทุกคน ใส่น้ำปลานิดนึงนะคะแค่นิดเดียวพอ โอเคค่ะ นี่นะคะ หลังจากนั้นก็ คน ตำตำให้เข้ากันนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ มะละกอลงไปเลยค่ะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไป ปึ๊บ อ่ะ คนค่ะ บอกเลยเลยว่าสูตรนี้แซ่บ อ่ะ มันจะมีเครื่องเคียงอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เราเตรียมมาก็คือหน่อไม้ลืมกันหรือยังใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ ผักชีฝรั่งสุดท้าย คนเลยค่ะ ไม่ต้องตำก็ได้นะจริงๆอ่ะ คนเลย แล้วก็ชิมรสชาติตามใจชอบนะคะ ว่าเราจะเพิ่มอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย อืม รสชาติโอเคแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดใส่จานเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันเลยนะคะ ชืบ อันนี้แบบไม่เผ็ดมากนะคะ ใครชอบเผ็ดกว่านี้ก็ใส่พริกเยอะหน่อย ใครแบบ ทานไม่เผ็ดเลยก็ลดพริกลงมานะคะ ชืบชืบ เป็นไงคะ น่าทานไหมคะ เดี๋ยวเราไปชิมกันค่ะ
อืมแซ่บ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 
มีผักแกมด้วย โอเค นี่เราจะมาชิมกันเลยนะคะ อืม อร่อยมาก อืม นี่นะคะ อย่าลืมไปลองทำกินดูนะคะ บ๊ายบาย